ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนพฤษภาคม 2567 คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีกันย์ค่ะ คนเกิดราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีกันย์นะคะ ภาพรวมของชาวราศีกันย์ในเดือนพฤษภาคมไพ่ The Temperance ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังรอบคอบ คิดอะไรให้ลึกซึ้งสุขุมให้มากขึ้น แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในด้านของหน้าที่การงานหรือผลประโยชน์ที่คุณรอคอย ในช่วงนี้ผู้ใหญ่จะกลับมาอุปถัมภ์หรือคนที่คิดร้ายก็จะกลับกลายมาเป็นมิตร คุณจะมีความกระตือรือร้นและอยากจะมีอะไรใหม่ๆทำมากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ก็ขอให้กระตือรือร้นให้มากขึ้นค่ะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ การงานค่ะ ไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้เขาบอกว่า ใครที่ทำธุรกิจในช่วงนี้ที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึก ว่าธุรกิจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามกระแสหรืออยากจะหาอะไรใหม่ๆมาทำก็มีเกณฑ์ว่าคุณอยากจะนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาเสริมในธุรกิจเดิมๆมีโอกาสที่จะเป็นไปได้หรือบางคนเกณฑ์ขยับขยายที่อยู่อาศัยพร้อมกับที่สถานที่ประกอบกิจการก็มีเกณฑ์ว่าในเดือนพฤษภาคมจะไปเริ่มต้นหาทำเลใหม่ๆคุณมีโอกาสที่จะได้ทำเลที่คุณถูกใจในขณะที่คนที่ทำธุรกิจในช่วงนี้ก็ผลผลิตก็จะหรือผลตอบแทนเนี่ยจะกลับมาคึกคักนะคะจากที่ดูแผ่วๆมาและก็ใครที่จะทำงานในด้านของต่างประเทศหรือส่งสินค้าไปต่างประเทศต้องระมัดระวังเรื่องของเงื่อนไขเอกสารสัญญาที่ปลายทางอาจจะมีปัญหาสะดุดติดขัดหรือแม้แต่อยากจะหาผู้ร่วมลงทุนในช่วงนี้ก็เงื่อนไขก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ให้ชะลอการลงทุนไปก่อนนะคะถ้าในด้านของงานแดนไกลงานต่างประเทศค่ะแต่ถ้าใครทำงานในองค์กรก็จะมีบางคนเนี่ยทำงานเดิมอยู่แล้วก็กำลังจะหาอาชีพเสริมและเป็นอาชีพที่คุณเคยวางแผนไว้มาก่อนก็เป็นจังหวะที่คุณจะลองเริ่มลงมือทำแต่ค่อยๆทำค่อยๆปรับเปลี่ยนไปหรือ ดูกระแสไปเรื่อยๆนะคะว่า มันเป็นยังไงแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆสิ่งที่คุณอยากจะนำมา ทำหรือเป็นอาชีพเสริมอาชีพอิสระในอนาคตอาจจะเป็นอาชีพที่ทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำได้ค่ะสำหรับคนที่ทำงานในองค์กรนะคะ ในช่วงนี้คุณจะ มีงานใหม่ๆเข้ามาซึ่งดูแล้วคุณอาจจะหนักใจว่าเอ๊ะฉันจะทำได้ไหม ในช่วงแรกอาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยล้าเพราะว่างานเก่าก็ยังจะต้องรีบเคลียร์รีบจัดการสะสาง และก็อาจจะเป็นเรื่องของมีบริวาร หรือบริษัทของคุณอาจจะลดบุคลากรลงไปสิ่งที่คุณได้รับคืองานมันเพิ่มขึ้นงานมันหนักขึ้น ก็มาพร้อมกับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นหรือความรับผิดชอบมากขึ้นแต่ก็จะส่งผลให้คุณ ได้ผลประโยชน์ในด้านของ การพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เรื่องของค่าตอบแทนสูงขึ้นในอนาคตด้วยค่ะ ถ้าใครที่ตกงานมานานหรือสมัครงานไปแล้ว แต่ว่าอาจจะมีคนติดต่อเข้ามา แต่ก็รู้สึกว่างานนั้นไม่ตอบโจทย์ แต่พอเดือนพฤษภาคมเนี่ย คุณจะได้งานที่คุณชอบ ทั้งตำแหน่งที่คุณรู้สึกว่าตำแหน่งนี้แหละที่อยากจะทำหรือเรื่องของ เงินเดือนเรื่องของรายได้นี่แหละดีขึ้นค่ะ การเงินไพ่อัศวินเหรียญจริงๆคุณจะมีรายได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีบางคนทำทั้งอาชีพประจำและอาชีพเสริม และก็ช่วงนี้ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็วางแผนค่อนข้างที่จะรอบคอบ เพราะว่ามีเกณฑ์ว่าอยากจะ ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม แต่คุณก็กลัวว่าผลตอบแทนมันจะคุ้มค่าไหม ก็ลองค่อยๆทำค่อยๆลงทุนไปนะคะ แต่ขอย้ำว่าสิ่งที่คุณจะทำควรจะเป็นงานที่คุณถนัด อย่าไปเอางานที่ตามกระแส เดี๋ยวจะทำให้การเงินคุณสะดุดติดขัดค่ะ ใครที่ให้ เพื่อนฝูงหยิบยืมเงินไป จะไม่ได้คืน ความสัมพันธ์จะ ถอยลงกลายเป็นมีปัญหาไม่มองหน้ากัน หรือกลายเป็น มีข้อวิวาท มีคดีความ หรือใครที่อยากจะลงทุนอะไรใหม่ๆ จะต้องศึกษา ดูเงื่อนไขให้ดีๆนะคะ หรือจะหาพันธมิตรทางการค้าก็ต้องดูเงื่อนไขสัญญาให้ดีๆ แต่ถ้าไม่แน่ใจชะลอการลงทุนนั้นไปได้ค่ะ และก็เงินเนี่ยช่วงนี้ถึงแม้คุณจะมีรายได้เข้ามาดี แต่คุณจะมีเกณฑ์ที่จะ จ่ายเงินแบบไม่คาดคิด เงินของคุณอาจจะสูญหายเสียหาย หรือต้องจ่ายเพราะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ หรือบางคน เรื่องของที่อยู่อาศัยที่พักอาศัยอาจจะเกิดปัญหาที่จะต้องนำเงินก้อนใหญ่มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ความรักของคนโสด8ดาบ คนโสดจะอกหักรักคุดนะคะ เพราะว่าไปรักคนมีเจ้าของหรือความรักของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่พยายามประคับประคอง พยายามช่วยเหลือ แต่คนที่เข้ามาไม่ได้รักคุณจริง แต่รักทรัพย์สิน หรือมาขอความช่วยเหลือคุณทำให้คุณเหนื่อยใจทำให้คุณรู้สึกไปต่อไม่ได้ไพ่8ดาบคืออยู่กับตัวเองให้มาก รักตัวเองให้มากค่ะ ความรักของคนมีคู่ไพ่7เหรียญ ไพ่7เหรียญจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก บางครั้งอาจจะมีหน้าที่การงานเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ความสัมพันธ์จะต้องหนักแน่นเข้าไว้ เกณฑ์การเดินทางหรือการพบปะผู้คนมากมาย บางครั้งก็อาจจะมีบ้างที่ คนรักอาจจะทำให้คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรือได้ข่าวคราวที่ไม่ดีในด้านของคนอื่นเข้ามา เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยเขาก็เตือนว่าจะต้องหนักแน่นมีอะไรให้ปรึกษาให้ปรับความเข้าใจกัน แต่อนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณกับคนรักเนี่ยจะมีการทำธุรกิจเล็กๆร่วมกันค่ะ มาดูสุขภาพร่างกายกันนะคะไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ สุขภาพร่างกายโดยภาพรวมแข็งแรงดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องของสภาพจิตใจ คุณมีเกณฑ์ที่อยากจะทำอันนู้นอันนี้ใหม่ ๆ การพักผ่อนน้อย หรือบางครั้งก็ไม่ได้ออกกำลังกาย ระวังเรื่องของการเดินทางไกลลมฟ้าอากาศอาจจะแปรปรวนให้เช็คสภาพดินฟ้าอากาศก่อนเดินทางนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามแม่หมอก้อยมาลินีเป็นกำลังใจให้แม่หมอก้อยมาลินีด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ